อ่าซึ่งในส่วนของจังหวัดพะเยาเนี่ยอย่างที่บอกว่าก็มีข้อกังขาเรื่องของการนับคะแนนเหมือนกันนะคะแม้ว่าทางคุณธรรมนัสก็บอกว่าเอาพร้อมเลยอยากจะให้นับใหม่เนี่ยพร้อมเสมอไปดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะนางปนัดดาจันโชติยานผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพะเยาบอกว่าจากกระแสข่าวว่ามีคนทำผิดกฎหมายเลือกตั้งได้มีการกลับคำให้การทางกกต.ยังไม่ได้รับรายงานจากพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองพะเยาตอนนี้เนี่ยเรื่องดังกล่าวยังอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนของตำรวจส่วนผู้สมัครสสทั้งสามเขตของพรรคประชาชนได้ยื่นคำร้องอยากจะให้มีการนับคะแนนใหม่เนื่องจากพบว่าดูแล้วไม่โปร่งใสทางนายวิสาบุญนัดดาผู้สมัครสสพะเยาเขตหนึ่งพรรคประชาชนบอกว่ากรณีที่มันมีการฉีกบัตรสิบสี่ใบจำได้ไหมที่บอกว่า แบบแบ่งเขตเจ็ดใบแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อเจ็ดใบแล้วทางคุณธรรมนัสก็บอกว่าก็ไปดูสิว่าเขากาเบอร์อะไรเขากาเบอร์สี่สิบหกอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ
อ่า ซึ่งสี่สิบหกก็คือ
พรรคประชาชนเออซึ่งตรงนี้ในส่วนของพรรคประชาชนบอกว่าตนเองถือว่าถูกพาดพิงนะยืนยันว่าไม่รู้จักกับผู้ที่กระทำแบบนั้นขณะนี้ได้มีการลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพะเยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ประธานประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมและเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคกล้าธรรมเนี่ยโพสต์สั้นๆอย่างที่บอกข้องใจนับใหม่ได้ครับพร้อมเสมอขณะที่ Facebook ของพรรคกล้าธรรมก็มีการแชร์โพสต์ดังกล่าวแล้วก็โพสต์บอกว่า พรรคกล้าธรรมพร้อมเสมอนะคะ ขณะที่นายศิโรจน์ คล้ามไพบูลย์ก็มีการโพสต์ภาพโชว์หลักฐานนับคะแนนหน้าหน่วยผ่าน Facebook ส่วนตัวพร้อมข้อความระบุว่าพะเยาไม่ใช่สีเขียวพรรคประชาชนคะแนนชนะเพียบหลายหน่วยเป็นข้อมูลอีกชุดจากคนในพื้นที่ ไปดูที่จันทบุรีกันหน่อยค่ะกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนไปยื่นหนังสือร้องเรียนถึงความผิดปกติของการนับคะแนนที่แสดงคะแนนยอดรวมอ่ะมันไปมากกว่ายอดของบัตรดีในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งและเขตเลือกตั้งที่สองต่อมาก็มีการปรับลดคะแนนของผู้สมัครหลายคนลงเพื่อให้สอดคล้องกับจำนวนบัตรดีก็เลยเรียกร้องบอกว่าเอออันนี้มันก็แปลกๆนะอยากจะขอให้มีการนับคะแนนใหม่ได้ไหม ทางนายอำนาจผุสดีผอ.กกต.จันทบุรีก็รับเรื่องร้องเรียนอย่างที่บอกการนับคะแนนใหม่ต้องไปนู่นเลยค่ะคณะกรรมการกกต.กลางเท่านั้นที่จะเป็นผู้วินิจฉัยนะคะว่าจะนับคะแนนใหม่ได้หรือไม่